เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะอย่าดีพบเกม The Witcher นะผมผมกดอัดไม่ทันครับผมลืมนึกว่าผมอัดแล้ว ผม มาสู้พวกมันนะฮะโอ้โห เก็บไปเหมือนรู้สึกว่าจะมีบอสด้วยนะ มีอะไรวะเนี่ย อืม คืออะไรอะ น่าสนใจแล้วผม แต่ตอนนี้คือ มันมีสมบัติซ่อนที่นี่นะฮะเขาบอกว่า เขาบอกว่ามีสมบัติซ่อนที่นี่ ผมก็ต้องเก็บดีครับ เยี่ยมเลย มีอีกมีอีกเยอะเลยใช่ไหม อุ้ยกองใหญ่กองใหญ่ เอาละขอแล้วกัน มีอีกไหมมีอีก มีอีกไหมอุ้ยด้านล่างไม่เอา ไอตัวกระโหลกมันน่าจะเก่งมากโอเคตรงนั้นเหมือนจะมีนะ ขึ้นก่อนไหมขึ้นก่อนไหม เหมือนจะมีนะลึกๆนั่นน่ะ มันลึกเกินไปเปล่าวะ ผมว่ามันลึก มันลึกไปไหม แต่มีอยู่นะแต่มันอยู่ใกล้กับพวกไอ้เนี่ย พวกนี้มันเก่งเกิน ไปก่อนไปก่อน พวกนางเงือกแน่ๆเลยมันดูเหมือนนางเงือกเลยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอ้ไม่ไหวน่ากลัวน่ากลัวมากๆเดี๋ยวเราไปทางอื่นดีกว่า โย่ เอ้ยตรงนั้นอะไรอะ อะไรอะ เอาเฮ้ยเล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 ย ลุงอย่าว่ายน้ำเลย อุ้ยมีเทือกด้วยครับเพื่อนๆแสดงว่าตามเกาะมันมี สมบัติลับอยู่แน่ๆเลยครับ ผมได้เสื้ออะไรมาเนี่ย กระบองประเภทการฟัน แถมยังเป็นมีรูนด้วย อืมอันนี้ก็ดีนะ อันนี้ก็ดี แถมขายได้ยังแพง รองเท้า โอเคต้านทาน ใส่รูนมาแล้วอันนี้ หมดแค่นี้ก่อนแล้วกัน มีอะไรอีกไหม มีของให้เก็บไหมเฮ้ยเดี๋ยวผมไม่ได้โดด เพื่อนๆครับผมลองบันทึกเกมแล้วผมจะลองลงไปดีไหม ผมอยากรู้ว่าด้านล่างมันมีอะไร มา ลองดูลองดู อึ๊บ ไปเลยไปเลย โอ้โหเวลสิบเลยอ่ะ ตัวพวกนี้มันเก่งนะเพื่อนผมบอกว่าอย่าไปสู้กับมันเด็ดขาด แต่ผมไม่ได้สู้ไงผมจะลงไปเอาของ ลงแอบลงไปเอาของไงแบบดื้อๆแบบดื้อๆแบบดื้อๆครับ เอาของแบบดื้อๆหูดาบดาบ ดาบสีทอง ไปไป ไปหนีหนีหนีไปหนีไป เร็วๆขึ้นหนีไปหนีไปขึ้นไปขึ้นไปอึ๊บขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ขึ้นไปโอ้โอ้ โอ้บันทึกบันทึกเกมให้ไวที่สุดเท่าที่บันทึกได้ ยังมีอีกยังมีอีกลงไปลงไป สมบัติลับ ใต้พื้นเมือง ปึ๊บ โอ้ของพึบ เฮ้ยพวกนี้มันอยู่นี่ดีว่า มันยังมีอีกไหมเหมือนผม ตอนแรกเหมือนผมตะแกนหายังเหมือนเห็นอีกนะ แต่ตอนนี้เหมือนไม่เห็นละ ไปไปขึ้นบนขึ้นบนเพื่อนขึ้นบนขึ้นบน ขึ้นไป เอาเฮ้ยติดอะไรอะลุงลุงติดอะไร ผมไม่รู้ว่าลุงติดอะไรตอนนี้ลุงขึ้นไม่ได้ โอเคขึ้นได้ละ อ้าว อ๋อ โอ้ยยังมีพวกนั้นอยู่นะ แต่ตอนนี้คือ ผมไม่กล้าลงไปแล้วว่ะเพื่อนๆเห็นแล้วเสียวแทน พวกนั้นยังอยู่ตรงนั้นเลยอะ แต่ก็ได้ของมานะ ได้ได้มาได้ไงวะเนี่ย <laughs> ได้มาแบบงงๆมันก็ไม่โจมตีเราด้วยนะก็ถือว่าดีนะ เฮ้ย ไปไปไปสักทีเถอะขอร้อง ขอร้อง อือไปไปไป แสงแดดนี่แยงตามาก ผมได้ดาบอะไรมาวะ นี่อ่ะเฮ้ยนี่ไง โอ้โห แจ่มจัด ผมบอกเลย เอาว่ามีรูนด้วย โอกาสติดสถานะติดพิษ ใส่ไปเลย อันนี้ สถานะเยือกแข็งนะครับผม ตวนเซ เราต้องให้มันตวนเซทั้งหน่อยเวลาเรานั่นน่ะให้มันเซนะฮะ ผมบอกเลยว่าศัตรูเซ ต้องมีมึนงงหน่อยไหม อันนี้เพิ่มค่า เยือกแข็งผมจะให้มันแข็งเหรอ เอาไงดีวะ มีโอกาสสองเปอร์เซ็นต์น่ะ งั้นเดี๋ยวผมลองเอาใส่ให้มันมึนงงไหม ศัตรู หรือเยือกแข็งดี แต่ผมคิดว่ามึนงงมันน่าจะได้ผลกว่า อันนี้ผมใส่แบบในแบบฉบับผมนะแบบมั่วๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ อืม ประมาณนี้นะ โคตรแจ่มเลยอะ โอเคบันทึกไป กดอะไรชักออกมาวะ กด R เป็นอันหนึ่ง โอเคกดสองนะฮะก็จะเป็นดาบนี้อืออือโอ้โหโคตรดี เอาละ ได้เวลาเดินทางไปจากที่นี่ครับผมเฮ้ยขึ้นเรือเว้ย ไปลุง เราจะไปจากตรงนี้กัน ไม่อยู่แล้วจ้า ก็คือแผนที่ที่เราต้องไปนะครับผมก็คือด้านบน ตรงนี้เนาะ เราต้องไปแวะ ในส่วนของตรงหมู่บ้านหลังนี้ ไป เพื่อที่จะวาร์ปไปนะครับผม ไปเลยครับ เออ นั่งเรือไป ยาวๆเฮ้ยเพื่อนๆผมเจอกล่องตรงนี้ว่ะเพื่อนๆดิมนี้มันมีกล่องด้วยวะเฮ้ย ผมเพิ่งเห็น เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีพวกแร่พวกหินเนาะแล้วผมใส่รูนไปนี่คือแบบมันจะดีปะเนี่ยผมต้องไปตีบวกอะไรปะ แล้วมันถอดได้ปะเพื่อนๆถ้ามันถอดได้ก็บอกผมด้วยนะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ผมก็ใส่ไปตุ่มสี่ตุ่มห้าไปงั้นแหละ <laughs> ไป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  เดี๋ยวเราขึ้นบกตรงนี้เลยดีกว่าครับเพื่อนๆมาขึ้นบกขึ้นบก แล้วม้าเราอยู่ไหนวะเนี่ย เรียกม้าหน่อยเด้ มานี่เด้ เจ้าม้า เจ้าอยู่ที่ไหน ต้องสังเกตศัตรูด้วยนะ ศัตรูมันอยู่แถวนี้ เออ อยู่แถวนี้โอเค แหม นึกว่าจะหายไปไหน คิดถึงเจ้าชับแย่ไม่ได้ใช้งานเจ้านานมาก ไป เดี๋ยวจะพาเจ้า เข้าเมือง เอาละ เดี๋ยวเราเข้ามาในเมืองนี้นะเมืองนี้มันมีอะไรบ้างครับเนี่ย เฮ้ยมีมีที่ทำของด้วย ไหนไปดูหน่อยเถอะ ไหน อันนี้พ่อค้าเหรอ เฮ้ยคุยมันได้ปะ ได้อยู่ได้อยู่
An amulet.
อืม ไหนขอดูหน่อยดิ
What else you have on offer?
มีอะไรบ้าง
Corpse teeth and...
อ๋อก็อ๋อก็นี่นะฮะ อะไรที่ขายได้บ้างตอนนี้ อืม อันนี้เอาไปขายดีไหม พวกของพวกเนี้ยที่เรามีแล้วอะ อ่ะขายไปนะฮะแป๊บนึงนะ ขายไป อืม สามบาทเองขายไป มีอะไรอีกมั่ง ที่ขายได้ตอนนี้ เจ้านี่คืออะไรหนัง มันเอาไปตั้งของได้เนี่ย โอเคเราเรามีของมีตังค์อยู่แค่ยี่สิบสามบาทเนี่ย
So long.
<laughs> เดี๋ยวเราไปไปดูนี่หน่อย
Good, I tell you.
Me man went to see the witch again.
ตีบวกตีบวก
She's enchanting them, I tell ye, sucking the life from their bodies.
ต้องคุยกับเขาใช่ไหม
You ain't safe unless you...
ไหนไหน เอ่อ ถามมันก่อน
Need
นี่ไงแต่ว่าเราทำของได้แต่ว่าเราไม่สามารถผลิตได้ แต่ว่านี้เรามีนี่อยู่สร้างได้ แล้วก็ผลิตกางเกงได้ เยี่ยมเลย แต่ประเด็นคือ ผมต้องการซ่อมแซมอาวุธ อาวุธที่ซ่อมแซมได้ก็คือ อาวุธอันนี้เนี่ยใช้ตังค์หนึ่งร้อยโอ้โห แพงไปปะเนี่ย ตังค์ไม่มีทักบาทเลยนะ โอ้โห ชีวิต หาตังค์ผมหาตังค์ไม่เก่งเนี่ยเพื่อนๆ ได้ของมาก็คือกางเกง เยี่ยมเลย กางเกงนี่คือ บวก สี่เปอร์เซ็นต์ ความต้านทานการตีเกาะ กระบองบวก หกเปอร์เซ็นต์ การฟัน อันนี้ บวกพลังชีวิตด้วยนะฮะ ก็ถือว่าน่าจะแจ่มกว่านะ โอเค น่าจะประมาณนั้น โอเค ผมมานี่ละ ไหน มีอะไรตรงนี้ เข้าไปด้านในใช่ไหม มาเลย มีอะไรบ้าง เอ้า วิ่งหนีเราทำไมเนี่ยฮะ วิ่งหนีเราเฉย เอ้ย เราทำอะไรให้เธอเนี่ยฮะ ในนี้มีอะไรวะ มีของปะเนี่ย ในแถวนี้มีอะไรเข้าได้บ้างตรงนี้ แหม ล็อกอยู่ ไม่งั้นเข้าไปแล้วเนี่ย เฮ้ย ผมควักดาบมาทำไมเก็บเก็บ <laughs> จู่ๆก็ควักดาบมาเฉยเลย อุ้ยอุ้ยใครยิงอะไรวะ อะไรอ่ะ เฮ้ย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  อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใจเย็นๆใจเย็นๆจู่ๆเจอพวกโล่เฉย หืมหืม ยังไงครับ นี่ไง หืม ลบลบนั่นนะนั่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไทเวทว่ะ อะไรวะเนี่ยจู่ๆชาวบ้านพวกนี้มันโจมตีเราเฉยเลย อะไรอะไรหืม หืมอุ้ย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  อืมอืมผมว่าผมเล่นธนูก่อนไหม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นธนูก่อนดีกว่าพวกธนูตัวนี้มันปั่นป่วนเราเกิน หืมหืมอยู่ไหน ฮะอยู่นี่เหรอหืม อะไรอะไรหืมหืม ตายตาย อยู่ไหนอีกไหนอีกมา มีอีกไหม มาเลยมาเลยมาเลย สวยเข้าหลัง ลบอุ้ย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  อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ นี่ไง ไม่เข้าเว้ยเฮ้ย <laughs> ช่วงหลัง ไม่ได้เว้ยเฮ้ย โอ้โหไม่โดนเลย เฮ้ย โอ้โหได้เหรอ เอาไปเลย ไม่เป็นไรด้วย โย่ นี่ไงเรียบร้อย <laughs> อย่าเสียท่าให้กับศัตรู ไม่งั้นจะเป็นอย่างที่เจ้า เห็นเมื่อกี้นี้ นี่ จู่ๆก็มาโจมตีเราเฉยเฮ้ยเราทำอะไรให้เนี่ยฮะ ถามแค่นี้ ต้องปะทะกับพวกมันเหรอต้องปะทะกับพวกมันแน่ๆเลย เอาละมาดูที่ว่าจะเป็นยังไง
Baron home?
ใช่ประตัดหรือเปล่า
Not your concern.
Need to talk to him.
เขา จะคุยกับเขาเปิดประตู
Open the gate.
ดิ
Not a chance.
We heard what happened at the crossroads.
We'll not let a man like that in here.
ไม่ยอมเว้ยเฮ้ย
Won't get in that way. Gotta find another.
ไม่ยอมใช่ไหมนี่อ่ะ
I'll look among the villagers.
อี
Might find one brave enough to help me.
ต้องไปไปแล้วผม มันไม่ยอมเราเฉยเลยโถ่เอ้ยเออแล้วชุดลับมันมีวันพังป่ะครับเพื่อนๆไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่รู้ ตามหาใครสักคนในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ย
How about that? Takes a tired old man not to panic and run when I appear.
Running from the fight as if they'd seen death itself.
อืมนี่เหรอ
Greetings.
สวัสดี
Greetings to you.
Other villagers all scurried off soon as they saw me. You didn't.
Oh, I, I'm too old to scurry. Besides, what could you do to me? Kill me? Go ahead. I've not long to live.
หืม
Tan me hide
ประชดเก่งนะ ลุง
wouldn't work. Your skin's right brittle.
<laughs> ผมไม่จัดการคนที่ไม่มีทางสู้หรอก ถามมาเลย
Lived here long?
Hmm. Since I was born. Reckon that'll be more than seventy winters.
Must know the area well.
อื ม
Not bad.
Listen, I gotta get inside the fortress. Can I do that without going through the front gate?
ถามก่อน ว่าจะไปไง
You can, but few know the way. If you were to make an humble offering,
อีกแล้วเหรอ
call it to this humble man,
ไม่มีอ่ะไม่มี ทาง
maybe I could point you in the right direction.
พอ ไม่มีตังค์แล้วลุงอ่าอ่าถามก่อนเลย
Just looking to make some coin, or is there another reason you're helping me?
What you did at the crossroads, that's why they won't let you in, right? The innkeep?
อืม ยักหน้าเลย
My sister's husband.
อืม
Won't finagle any coin out of me. If there's another way in, I'll find it.
Maybe you will, maybe you won't.
เออ เสียตังค์ตลอดนะขอดูหน่อยดิมี skill ให้อัพไหมตอนเนี้ยต้องการอัพ skill ไม่มีแต้ม skill นะผมจบเลย
So,
ต้องเสียตังค์ให้เขาอ่ะ
Fine.
โอเค
Don't really feel like arguing with the guards.
โอ้ก็ได้วะ อ่ะ เอาไป
years back when the old lord still ruled Crow's Perch, the blacksmith's boy went missing.
สิบห้าบาท พอ
Whole village looked for him. No luck. Finally found the boy in the river. He drowned.
จมน้ำตายไปซะ แล้ว
Tragic, but how's that supposed to help me?
A few days on, an old woman who served the Lord found the boy's cap near the castle well.
So, either he lost it there or he fell in the well.
Clever man. Village folk built a shrine where they found the lad's body, northwest of here.
Wait till you find an entrance to a passage nearby.
Shrine. Where is it exactly?
สารนั่นเหรออยู่ตรงไหนอะ
Track that weaves through the village. Follow it to the bridge. Turn right past that. Then go on, straight as piss, till you get to a crossroads.
อืม
Turn right again. Then follow that path up a hill. Shrine stands upon it.
Right past the bridge, then right again.
โอเค
I'll find it, thanks.
จากสะพานเลี้ยวขวาอีกทีนะฮะ ได้เลยลุง ขอบคุณมากแต่ว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรไม่ได้เลยเฮ้ย เต็ง โอเคไปครับผม หมาอยู่ไหน มาแน่ เสียตังค์ฟรี เฮ้ย มีตะกิวป่ะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
Faster.
ไปไป เดินไป วิ่งไปเลยครับผม อยู่รอบๆตรงนี้แหละทางเข้าของมัน เสียตังค์สิบห้าบาทผมอยากอัพ skill ที่มันสามารถ เจรจาอะไรเงี้ยได้นะฮะโดยการแบบว่าเหมือนบังคับอะไรเงี้ย มันจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับเรามากๆเลยนะจริงๆ โอเคตรงนี้ใช่ไหม
There's the shrine.
นี่เหรอ
Passage must be somewhere around here.
นี่อะไรอ่ะ ให้ค้นหาสักอย่างเนี่ย หาแป๊บ อืม ตรงนี้มีไหม อย่าบอกนะว่ามีทางเข้า ตรงนั้นปะ
There it is.
นี่ไงทางเข้า รูน้ำนี่เอง ต้องดำน้ำเหรอ โอ้โห มืดตึ๊บเลยเพื่อนๆ มาเข้าไป โอ้โหมืดมากอะ่ะ มืดจนมองไม่เห็น ขึ้นได้ปะ ขึ้นได้อยู่ใช่ไหม แล้วไปยังไงอะ ผมเข้ามาแล้วเนี่ย เอาทางนี้ทางนี้ ไปครับผม อาจจะมืดนิดนึงนะครับเพื่อนๆ โอ้ยชีวิต เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไฟขึ้นมา ต้องใช้คบเพลิง <laughs> มืดเกิน เราจะเดินไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ ไม่มีเพื่อนไม่มีผู้หญิงคนนั้นไม่มีจอมเวทคนนั้นเป็นเพื่อนแล้วนะครับบอกเลยว่า เราไม่รู้จะเจอปีศาจใต้ในถ้ำนี้เปล่า เฮ้ยชีวิตของเรานี่มันเกิดมาเพื่อความเซ็งจริงแต่ถึงอย่างไรเราก็ต้องเดินทางต่อไปนะ นั่นไงมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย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 อีอี อุ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรมา นี่ไงนี่ไฟเหรอแผลไฟใช่ไหมนี่ไงอุ้ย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  อุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆ อือเฮ้ยมันปลาอะไรแต่วะ ผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็น มันปลาอะไรแต่หน้าวะ โอ้ย เกือบไป โอ้โหเกือบไปครับผม อ๋อแล้วดาบของเรามันพังมากเพื่อนๆตอนนี้คือยัง นะครับเสียหายแค่ลบสองเนี่ย ผมบอกเลยว่า ถ้าดาบเราพังนี่คือต้องซ่อมอย่างเดียวเลยนะ ได้ของมาแผน แผนภาพนะฮะ ของพืบเลยผม ได้ถุงมือมาอีก เกมนี้มันฟาร์มเยอะก็จริงนะผมแต่ว่า โอ้โห เราต้องไปอย่างนั้นจริงเหรอ ใช่อ่ะ มันมีทางอื่นไหม ไม่มีนะผม ผมต้องเดินรอบๆนี้แหละต้องเดินตรงไป ตามทาง ที่เขาชี้ ไปทางนี้ไม่ใช่เว้ยเฮ้ย ทางอื่นทางอื่น เอ่อทางนี้ อะไรวะนะเห็ด ของเยอะจังวะนี่เหรอ ขึ้นได้ใช่ไหม เออเนี่ย สวยงาม เออตรงนี้ ลงไปด้านล่างนี่เหรอ <laughs> ค่อยๆไปผมผมไม่รู้มันมีอะไรบ้างอะบางทีเดินตุ่มสี่ตุ่มห้าไปนี่คืองานงอกเลยนะ แบบเมื่อกี้เจอปีศาจเฉยเลย นี่มันออกไปรูเดิมนี่หว่าหรือว่าเราต้องดำไปทางนู้น ไม่ใช่ครับผม ขึ้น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  ขึ้นก่อนลูกขึ้นก่อนลูก อ๋อ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา เออฉันจะดำทำไมเนี่ยขึ้นมาดู โอ้ยลุงเนาะลุง ไป โอ้ยชีวิต ไหนเอาคบเพลิงขึ้นมาดิ ทางนั้นไม่ใช่อ่ะทางไหนวะเนี่ย อ๋อผมรู้แล้วคือเราดำงูแล้วอ้อมอย่างนี้ใช่ไหม แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องมีทางไปดิ มีปะ ไม่มีนะ หรือว่าเรามาเอาอะไรวะมากำจัดไอ้ตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ สำรวจถ้ำแล้วเข้าไปในปราสาท เอ่อก็สำรวจถ้ำมันเนี่ยถ้ำมันมีแค่เนี้ย เฮ้ยหรือว่านี่วะ เออเออเนี่ย ใช่แน่ๆทางนี้แหละผมว่าใช่ ขึ้นเบื้องบน เออ โอ้ย เดี๋ยวว่าจะหาไม่เจอซะละ ตรงนี้มีกล่องด้วย มีโอ้โหมีของเยอะเลย เหมือนมีอานมาด้วยนะ ไหนวะ มันน่ากลัวไปเฮ้ยที่นี่ เห็นแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยแอบน่ากลัวเล็ก
Light. I must be close.
ๆเอาละเหมือนเจอทางเนี่ย แต่ว่าด้านล่างนี่ผมไม่อยากไปเลยว่ะผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรเลยผม ผมไม่ค่อยอยากจะไปตุ่มสี่ตุ่มห้าขึ้นบนไป เอาขึ้นไปดิเออ มาละมาละมาละขึ้นไปขึ้นไป เอาละเราขึ้นมาข้างบนละ คิดแล้วว่าจะมันจะเนียน <laughs> มันยากน้อง เอ้ากำลังจะเก็บของเลย
In Vizima, now those were balls. Attended a few, me and my Annie. Oh, how we danced, how we twirled, ha ha ha!
เฮ้ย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 
One, two, three, one, two, three, hey!
จู่ๆ ก็มาจับเต้นรำเฉยเลย <laughs> ป้าบอกอะไรครับเนี่ย
Enough! I don't care how you do it, but the deliveries must be weekly.
ป้างงทันที
Won't you stay for tea?
No. Besides, you've another guest.
อ้าวเหมือนรู้แฮะ
Aha! A defender of the downtrodden. Greetings.
News gets around quick.
That it does.
แน่นอ น
When I learned you'd slaughtered my men, I thought to have you captured and hanged, or at least flogged. But then I thought one tough cocker if he bested that lot of cutthroats.
เราน่าจะน่าจะฆ่าไอ้คนที่มันเดินผ่านเมื่อกี้เนี่ย
Man like him could prove useful.
สองคนเนี่ย อืม อืม เอาแบบมีประโยชน์สำหรับอะไร
Useful? How?
That's the spirit. We'll work well together. I can see that already. This way.
อื ม
One thing. You do well to behave this time. Remember, I've still to decide what to do with you.
อะไรมาชงมา ชี้
Which I shall do after we've spoken.
ดูดาบข้างหลังข้าซะก่อน <laughs> ว่ามันเท่เพียงใด เอาละชวนเข้าเข้าบ้านนะฮะ
Make yourself at home.
อ๋อให้คิดของตามสบายใช่ไหม
Hey, where'd I put the bloody vodka?
จัดไป
Ah, there it is. A snifter.
อืมเหล้าชั้นดี อ๋อยังไงดี มันให้ของเรากินเนี่ย เอามาเอามา
Why not?
ก็ได้เอามาดิ
Ha! A man after my own heart. Hmm. With Foltest dead and Natalis' whereabouts unknown.
จะไว้ใจได้ป่าวะ
Bloody hell, who's a loyal Temerian to drink to these days?
อือหื อ น่าจะไว้ใจได้แหละ
Himself and his company?
Good enough.
อืม <laughs> เข้าแก๊ปเลยมั้งเนี่ย
To the matter at hand. I'm Philip Strenger, though the blobtits round here call me the Bloody Baron.
Geralt of Rivia. Blobtits call me the Butcher of Blaviken.
I know who you are. Truth be told, it's the only reason we're talking. How do you like it here in Velen?
จะตอบว่าไงดีวะ เออมันถามเนี่ย อ่ะเอาแบบอันนี้ไปแล้วกัน
Lovely place. Swamps, bogs, marshes everywhere.
<laughs> แบบว่าประชดประชันไป
Exactly.
<laughs>
Someone loses their way round here, he becomes damn hard to find.
What are you getting at?
ฮะพูดอะไรวะ ขอ ชัดเจนดิ
Many have lost loved ones here. Some their wives, others their daughters.
อือ เอ่อถามตรงๆเลยกัน ไม่ อยากจะฟังอะไรมาก
Get to the point already.
ไม่อยาก
Ciri, that's why you've come, isn't it?
เออไม่อยากฟังเหตุผลอะไรเยอะแยะ
So she was here.
She showed up some time ago, exhausted, wounded, and stinking like a soaked hound after a hard hunt.
อือหือ
Later, I learned she'd come from the swamp.
มาจากในบึงด้วยนะ บึงอะไรวะ บึงกาบเหรอ ทุยไทยที่ไหนอะ <laughs> นี่ผมเล่นมุกอะไรวะเนี่ย เอาวะ ตอนนี้กำลังพาเราไปที่ไหนผมตอนนี้คือจอขาวฟาดเลยนะฮะ
Said some beasts from the woods attacked her before she could reach the village.
อ๋อ อ๋อ เนี่ย เล่าย้อนนะฮะ เอาเฮ้ย โอ้โห สะดุด อ๋อเนี่ย ตกลงไปในบึงแบบนี้นี่เองโถ่เอ้ย สลบเลยนะครับผม เอาไม่สลบเว้ยเฮ้ย นางแข็งแกร่งเกิน ไม่มีอะไรนี่หว่า <laughs> อุ๊ย เราได้ได้เล่นเป็นเธอด้วยว่ะ เอาว่ะเพื่อนๆแจ่มเลย
That was close.
โอ้โห
Must leave this place.
ต้องออกไปจากที่นี่ด้วยนะ เอาละ แล้วเราจะไปไงดีวะเนี่ย ต้องสำรวจก่อนใช่ไหม ไม่มีอะไรนะผม โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก็อาจจะเป็น part สั้นๆนิดนึงนะผม เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำธุระต่อนะผม โอเคครับผม ขอบคุณมากนะผมที่ติดตามมารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ แล้วเจอ <laughs> โอ้ลิ้นพัน แล้วเจอกันใหม่นะผม ก็หวังว่าจะเป็นปีใหม่ที่ดีนะผม แล้วเจอกันครับ อ๋ออย่าลืมใส่แมสด้วยนะ เวลาจะออกไปไหน